เอาช่วงนี้ผู้ใดปลูกยางใหม่ นี่ปลูกยางใหม่นี่ต้นยางยังเล็กนี่เหมือนกันนี่ ใบแห้งแน่นอนช่วงนี้ ถ้าเกิดว่าไม่ไถดินไว้นี่ นี่มาเบิ่งสวนบ่าวจิมนี่ มาเบิ่งสวนบ่าวจิมแล้วก็สิบอกวิธีแก้นี่ แป๊บเดียวแป๊บเดียวบ่โดนบ่โดนนี่วิธีแก้ก็คือนี่ นี่หาขวดพลาสติกอย่างนี้ท่านผู้ชมนี่ แล้วก็ตัดต้องตัดออกจังซี่เด้มันจะง่ายเนาะแล้วก็ถมไปในดินเนาะ นี่ถมทรงกลวยไปในดินเนาะฝังลงไปจังซี่ ฝังไปในดินเนี่ยใกล้ๆต้นยางแล้วก็รดเนาะ เออ รดจังซี่เด้มันจึงได้สองวันต่อครั้งนะ ถ้าถ้าไม่ทำอย่างนี้นะถ้าไม่ทำอย่างนี้นะ ต้องรดวันละครั้งเนาะพรวนดินให้มันน้ำอยู่เนาะหนึ่งขัน หนึ่งขันเทนี่เต็มแล้วก็ให้มันล้นออกข้างเนาะเอา เว้าสู่กันฟังเนาะนี่คือหลักฐานนี่ นี่บ่าวจิมเฮ็ดสำเร็จแล้วต้องถ้วยต้องใหญ่ๆเด้อ ต้องแบบใหญ่ๆเนี่ยเออ อันนี้สูตรความสำเร็จได้นี่นะเออนี่นี่เป็นหลักฐานนี่ นี่ นี่ นี่เป็นหลักฐาน นี่คือหลักฐานที่ถ่ายให้เบิ่ง ถ้าถ้าผู้ใดปลูกยางไหมนี่คือหลักฐาน นี่นี่นี่ต้องต้องนี่ต้องแบบขวดใหญ่ๆหาขวดใหญ่ๆแล้วก็ตัดจังสิแล้วก็เจาะหูเจาะหู เจาะหูฝังลงไปในดินนะใกล้ๆนะก็ เอาข้างๆก็เฮ็ดพูนขึ้นให้น้ำมันขังให้น้ำมันขังเวลาเราหดน้ำ เวลาเราหดน้ำนี่ หดน้ำขันหนึงเนี่ยให้มันเต็มอยู่ในนี่แล้วก็ล้นออกก็ บริเวณข้างนอกมันก็มีน้ำขังซึมไปในต้นยางเนาะอันนี้มันสิชะลอเนี่ยมันเป็นน้ำหยดในโตต้องเอาเป็นใหญ่ๆจังสิ อันนี้ตรงนี้ตรงนี้ขาดตรงนี้ขาด ตรงนี้ขาด ช่วงนี้อย่าไปแตะต้องมันเด้อช่วงนี้สำหรับคนที่แบบน้ำขาดแล้ว ไถว่าทันบ่บ่ทันแล้ว ไถน่ะห้ามแตะต้องต้นยางถ้ามันซูนเนี่ยตายเบิดสวนเลย เออเพราะว่าถ้าถ้าอยากไถเก็บความชื้นเนี่ยต้องไถแบบ ปลายฝนเนาะนี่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 ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ถ้วยน้อยตัวนี้กระป๋องน้อย กระป๋องน้อยนี่ตายเลย สองต้นเลยนี่ต้นนี้กระป๋องน้อย นี่ต้นนี้นะเป็นยางริมรั้วของบ่าวจิมนี่ แบบว่าไถได้อยู่แต่ว่าไถได้ข้างเดียวเนี่ยความชื้นมันไม่ได้ นี่ถ้าว่าสวนนี่ฟังนี่ฟังนี่บ่มีตายเลยบ่าวจิมไถไว้ เวลาก่อน ปลายฝนนะดินยังชุ่มอยู่นะเฮาไถ คือเฮาสิปลูกอ้อยนั่นแหละเก็บความชื้นในดินนะ แล้วก็เก็บหญ้าให้เรียบร้อยนี่บ่มีตายนี่เบิ่ง เสมอยางนี่ใหญ่เสมอนี่ ใหญ่เสมอนี่นี่นี่มันไม่ตายเลย ข้างในนะสวนข้างในนะเป็นเฉพาะริมรั้วครับ แต่ว่าสำหรับคนที่บ่ไถนี่เว้ยรับรองครับ เป็นบ้างไม่เป็นบ้างห้ามรดทุกต้นนะ ผู้ลางคนบ่เข้าใจสิรดทุกต้นบ่ได้เด้ ถ้ายางเนี่ยได้รดน้ำแล้ว มันจะ รดมันจะได้รดตลอดนะท่านผู้ชมเนาะอันใบขาดน้ำ ตอนที่ให้เบิงกับใบเหลืองต่างหากนี่ ถ้าใบเหลืองจังสิใบเหลืองจังสิไม่ต้องรด ถ้าใบเหลืองจังสิมันมันใกล้สิหล่นมันเตรียมทอดยอดใหม่เนาะ พอมันขาดน้ำแบบขาดน้ำแบบ ขาดน้ำแบบเขาสลัดคือว่ากิ่งมันแก่แล้วจังเสียเขาจะสลัดใบนะ ไม่ต้องรดอย่างนั้นนะ รอดูตอนที่เขา ออกยอดใหม่อาการยอดใหม่ของเขาก็จะเหี่ยวตอนนั้นค่อยรดเนาะ โอ้อีกยาวไกลเลยท่านผู้ชมเพิ่งต้น ฤดูเนี่ยโอ้ยฝนทิ้งช่วงคักขนาดเลยปีนี้ เอ้าหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะท่านผู้ชมนี่สวนเพิ่นไถไว้ นี่สวนเพิ่นไถไว้แต่ว่า ถือฝนตก ถือฝนตกก่อน อ่าถือฝนตกก่อนก็ค่อยยังชั่วเนาะที่เราไถไว้ ถ้าไถไว้จังซี่มันก็ ดินมันก็สิชุ่มมีความมีความชื้นเนาะแต่ว่าโอ้ยเนาะเพิ่นไถเร็วเกินไปนะ เออเห็นบ่น้ำขังถ้าเราไถเร็วเกินไปอย่างนี้แหละท่านผู้ชมน้ำขังนะมันสิเป็นแบบดินแห้งคือกันเด้ นี่ดินแห้งแล้วมันสิบ่เก็บความชื้นเดี๋ยวสิไปเบิ่งอีกสวนหนึ่งเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าถ้าผ่านสวนที่ไถไว้ เออที่ไถไว้แล้วบ่าวจิมสิควัดดินให้เบิ่ง เนาะเอ้านี่คลิปแบบบ้านๆนี่ถ่ายสาระความรู้เกี่ยวกับยางพาราให้ท่านผู้ชม ได้เบิ่งกันเนาะแต่ว่าช่วงนี้ห้ามไถห้ามแตะต้อง อะไรมันทั้งนั้นเนาะยางพารานอกจากเก็บหญ้าได้อย่างเดียวถ้าเอาไปซูนดิน ถ้าเอาไปซูนดิน บ่ได้เลยครับท่านผู้ชมเอาไปแตะต้องดินเพราะว่า มันเป็นแบบคือคือ โอ้ยโดนแล้วได้คลิปนี่มันคือเป็นคือกบเขาง่ายนะ นี่ระบบรากของเขานี่ เขาก็จะสร้างรูอากาศของเขาเรียบร้อยแล้วเนาะท่านผู้ชมถ้าสิว่าก็ได้ <laughs> ถ้าเขาไปแตะต้องดินเนี่ยโอ้ยมัน พังทลายระบบของเขาหมดเนาะท่านผู้ชม <laughs> เว้าไปมั่วๆบอกเอ้าเออ เออ บ่าวจิมสำเร็จเลยสำเร็จสำไหนเพราะว่าบ่าวจิมได้กรีดได้ขายแล้วนั่นแหละความสำเร็จของบ่าวจิม <laughs> เอ้าไปละ สวัสดีสำบายดีเตละเลย